และสุดท้ายหากเราแก้ปัญหาที่ผู้สมัครแก้ปัญหาที่ตรงจุด เราจะได้ผู้นำที่ดี มีคุณภาพ จะได้ระบบการเมืองที่มันสะอาดโปร่งใส เพราะการมีการเมืองที่ดี มีผลต่อชีวิตของความเป็นอยู่ของประชาชน หากแก้ปัญหาที่ผู้สมัคร จึงเป็นการสร้างหลักประกันว่าเราจะมีผู้นำที่ดี มาปกครองประเทศและบริหารแผ่นดินค่ะ ทุกท่านคะในทางกลับกันหากเรามุ่งเน้นแต่จะแก้ที่ผู้เลือก ต้องใช้ทั้งเวลาที่นานแสนนาน ในจำนวนงบประมาณมากมายมหาศาล แล้วการที่เราจะเปลี่ยนค่านิยมหรือปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชนได้คือเราต้องใส่ลงไปในระบบการศึกษา แล้วใครล่ะคะที่สามารถแก้ระบบการศึกษาได้ ก็คือผู้สมัครที่ก้าวขาเข้าไปเป็นนักการเมืองไงล่ะคะท่าน และยังมีศาสตราจารย์วิชารัฐศาสตร์จากอเมริกันนะคะยังบอกว่าการจะเปลี่ยนค่านิยมของสังคมได้ต้องใช้เวลานานถึง ยี่สิบ ปี โอ้โห ป่านนั้นเนี่ยประเทศจะล่มจมหรือยังก็ไม่รู้นะคะท่าน เราบัวพนันทุกท่านลองพิจารณาดูนะคะว่าปัญหาการซื้อสิทธิ์ขายเสียงต้องแก้ที่ใครกันแน่ ระหว่างผู้ซื้อกับผู้สมัครที่มันจะรวดเร็วยั่งยืนและเป็นที่ประจักษ์มากกว่ากัน ดิฉันขอตอบอย่างมั่นใจเลยค่ะว่าผู้สมัครอย่างแน่นอน การซื้อเสียงคือบาปกรรมทำลายชาติ วงจรอุบาทฆาตกรรมทำฉิบหาย ปลุกระดมมวลชนให้วุ่นวายทำอุบายใช้อำนาจหวังฟาดฟัน ทั้งแจกเงินให้คำมั่นผันเผื่อญาติ ทั้งผูกขาดธุรกิจคิดแข่งขัน แล้วเมื่อไหร่ชาติรัฐจะรู้ทัน จับมือกันจบปัญหาที่ต้นตอ พวกเราโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนขอยืนยันอย่างหนักแน่นว่าปัญหาการซื้อสิทธิ์ขายเสียงต้องแก้ที่ผู้สมัครไม่ใช่ผู้เลือกค่ะ สวัสดีค่ะ
ยืนยันอย่างหนักแน่นครับ